สวัสดีครับ ผมนายธนวัฒน์เพียรภูเขานะครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอธรณีพิบัติภัยนะครับผม โดยหัวข้อที่ผมจะนำมาเสนอในวันนี้ก็มี ห้า หัวข้อด้วยกันนะครับ หนึ่ง แผ่นดินไหว สอง สึนามิ สาม หลุมยุบ สี่ ดินถล่ม และ ห้า ดินเหลวครับผม แล้วก็จะไปเริ่มกันที่หัวข้อแรกเลยนะครับผม แผ่นดินไหวนะครับผม แผ่นดินไหวเป็นภัยพิบัติทางธรรมชาตินะครับ เป็นการเขย่าตัวของเปลือกโลกเพื่อให้เปลือกโลกเนี่ยปรับตัวอยู่ในสภาวะสมดุลนะครับ ซึ่งแผ่นดินไหวก่อให้เกิดความเสียหายและภัยต่อบ้านเมืองที่อยู่อาศัยสิ่งมีชีวิตอย่างมากนะครับผม สาเหตุการเกิดแผ่นดินไหวนะครับ หนึ่ง การกระทำของมนุษย์ อาทิเช่น การทดลองระเบิดปรมาณู การกักเก็บน้ำในเขื่อน และแรงระเบิดจากการทำเหมืองแร่เป็นต้นนะครับ สอง การเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ อันเนื่องมาจากการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลก แบ่งออกเป็นสองทฤษฎีดังนี้นะครับผม ทฤษฎีที่หนึ่งก็คือว่าด้วยการขยายตัวของเปลือกโลกนะครับ ทฤษฎีที่สอง ทฤษฎีว่าด้วยการคืนตัวของวัตถุนะครับผม ผลกระทบจากการเกิดแผ่นดินไหวนะครับ สำหรับผลกระทบจากการเกิดแผ่นดินไหวนั้นมีทั้งทางตรงและทางอ้อม เช่น ทำให้เกิดพื้นดินแตกแยก ภูเขาไฟระเบิด อาคารสิ่งก่อสร้างพังทลาย ไฟไหม้ แก๊สรั่ว ท่อระบายน้ำและท่อประปาแตก คลื่นสึนามิ แผ่นดินถล่ม เส้นทางคมนาคมเสียหายและถูกตัดขาดนะครับ ถนนและทางรถไฟบิดเบี้ยวงอ เกิดโรคระบาด ปัญหาด้านสุขภาพจิตของผู้ประสบภัย ความสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สินด้วยนะครับ เหตุการณ์ที่สำคัญนะครับ ผมก็ได้ยกมา สาม เหตุการณ์ด้วยกัน หนึ่ง แผ่นดินไหวที่คาบสมุทรอินเดียปี สองพันสี่ นะครับผม คาดการณ์ผู้เสียชีวิตใน สิบสี่ ประเทศนะครับผม อยู่ที่ระหว่าง สองแสนห้าหมื่น คนถึง สามแสน คนนะครับ สอง แผ่นดินไหวที่ชิลีปีคศสองพันสิบ เสียชีวิตราวๆ สองแสน คนนะครับ บาดเจ็บอีกประมาณ สามแสน คน และอีกนับล้านนะครับ ไม่มีที่อยู่อาศัย สาม แผ่นดินไหวที่ซานฟรานซิสโก ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหก นะครับ เสียชีวิตมากกว่า สามพัน คนนะครับ และ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเมืองซานฟรานซิสโกนั้นถูกทำลายนะครับ หัวข้อที่สองนะครับ ก็คือสึนามิครับผม คลื่นหรือกลุ่มคลื่นที่มีจุดกำเนิดอยู่ในเขตทะเลลึก ซึ่งมักปรากฏหลังแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ แผ่นดินไหวใต้ทะเล ภูเขาไฟระเบิด ดินถล่ม แผ่นดินทรุด หรืออุกกาบาตขนาดใหญ่ตกลงในทะเล ซึ่งคลื่นสึนามิสามารถเข้าทำลายพื้นที่ชายฝั่งทำให้เกิดการสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินได้นะครับ สาเหตุการเกิดสึนามินะครับผม คลื่นสึนามิส่วนใหญ่เนี่ยเกิดจากการเคลื่อนตัวของเปลือกโลกใต้ทะเลอย่างฉับพลัน อาจจะเป็นการเกิดแผ่นดินถล่มยุบตัวลงหรือเปลือกโลกถูกดันขึ้นหรือยุบตัวลงก็ได้นะครับ เมื่อแผ่นดินใต้ทะเลเกิดการเปลี่ยนแปลงรูปร่างอย่างกระทันหันเนี่ยจะทำให้น้ำทะเลเกิดการเคลื่อนตัวเพื่อปรับระดับเข้าสู่จุดสมดุลนะครับ และจะก่อให้เกิดคลื่นสึนามิ การเปลี่ยนแปลงรูปร่างของพื้นทะเลมักเกิดขึ้นเมื่อเกิดแผ่นดินไหวเนื่องจากการขยับตัวของเปลือกโลก ซึ่งจะเกิดบริเวณที่ขอบเปลือกโลกหลายแผ่นเชื่อมต่อกันที่เรียกว่ารอยเลื่อนนะครับผม ผลกระทบจากการเกิดสึนามินะครับผม หนึ่ง ผลต่อชีวิตและสภาพจิตใจ คลื่นยักษ์สึนามิทำให้ผู้เสียชีวิตบาดเจ็บและสูญหายเป็นจำนวนมากนะครับ สอง ผลต่อทรัพย์สินและสิ่งปลูกสร้างครับ ซึ่งจะเสียหายแน่นอนถ้าเกิดโดนคลื่นสึนามินะครับ สาม ผลต่อเศรษฐกิจ ก่อให้เกิดความสูญเสียด้านเศรษฐกิจอย่างมหาศาลนะครับ เนื่องจากธุรกิจการท่องเที่ยวในบริเวณทะเลทะเลได้รับผลกระทบนะครับ สี่ ผลต่อระบบนิเวศ แนวปะการังที่เคยสวยงามดึงดูดความสนใจของนักท่องเที่ยวบางส่วนถูกคลื่นซัดหายไปหมดนะครับ ห้า การสื่อสาร โทรคมนาคมถูกตัดขาด ไฟฟ้าน้ำประปาได้รับความเสียหายนะครับ เหตุการณ์ที่สำคัญนะครับ หนึ่ง เกาะสุมาตรา อินโดนีเซีย ปีคศสองพันสี่ ในปีคศสองพันสี่เนี่ยก็ได้เกิดคลื่นสึนามิหรือว่าแผ่นดินไหวนะครับ ไปทั่วโลกเลยครับในหลายๆประเทศ ซึ่งอินโดนีเซียเนี่ยก็โดนคลื่นยักษ์สึนามิเหมือนกันครับผม สอง คลื่นสึนามิในโทโฮกุ ประเทศญี่ปุ่นปีคศสองพันสิบเอ็ดนะครับผม คลื่นยักษ์สึนามิเนี่ยสูงถึง ยี่สิบจุดห้า เมตรนะครับ ผู้เสียชีวิตราว หนึ่งหมื่นห้าพัน คนนะครับ บาดเจ็บอีก ห้าพัน คน สูญหายอีกราวๆ ห้าพัน คนครับ สาม คลื่นสึนามิในชิลีปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบนะครับผม คลื่นยักษ์สึนามิเนี่ยสูงประมาณ ยี่สิบห้า เมตรนะครับ ผู้เสียชีวิตราวๆ ห้าร้อยถึงสองพัน คนครับ หัวข้อที่สามนะครับก็คือหลุมยุบ สาเหตุการเกิดหลุมยุบนะครับ นั่นก็คือธรณีพิบัติภัยประเภทหนึ่งที่มีลักษณะพื้นผิวพังทลายเป็นหลุม ซึ่งเกิดจากหินตะกอนที่มีองค์ประกอบทางเคมีจำพวกคาร์บอเนต เช่นหินปูน เกลือ หรือหินตามธรรมชาติที่สามารถถูกละลายด้วยน้ำนะครับ ซึ่งเมื่อเกิดการไหลเวียนของน้ำใต้ดินจะทำให้หินใต้ดินดังกล่าวละลายเกิดช่องว่างใต้ดินขึ้น จนถึงจุดจุดหนึ่งที่บริเวณผิวมีน้ำหนักน้ำมากเกินไปนะครับ จะทำให้เกิดการถล่มเกิดเป็นหลุมยุบได้ครับ ผลกระทบจากการเกิดหลุมยุบนะครับ หนึ่ง ดินทรุดและยุบตัวทำให้กำแพงรั้วเสาบ้านต้นไม้โผล่สูงขึ้นนะครับ สอง มีการเคลื่อนตัวทรุดตัวของกำแพงรั้วเสาบ้านต้นไม้ประตูหน้าต่างบิดเบี้ยวก่อให้เกิดความเสียหายนะครับ สาม เกิดแอ่งน้ำขนาดเล็กในบริเวณที่ไม่เคยมีแอ่งน้ำมาก่อนนะครับ สี่ อาคารบ้านเรือนเนี่ยทรุดตัวและเสียหาย ห้า รอยปริแตกบนกำแพงพื้นทางเดินเท้าและพื้นดินครับผม เหตุการณ์ที่สำคัญนะครับ ก็จะผมก็ได้ยกมาสามเหตุการณ์นั่นก็คือหลุมยุบเมืองฟุกุโอกะ หลุมที่เกิดขึ้นเนี่ยมีความกว้างถึง ยี่สิบ เมตร เกิดความเสียหายนะครับ ในการใช้รถใช้ถนนเป็นเวลานานมากเลยครับผม สองนะครับ หลุมยุบที่เม็กซิโก หลุมยุบที่เม็กซิโกเนี่ยเส้นผ่านศูนย์กลางราว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เมตร ความลึกประมาณ สิบสอง เมตร ใหญ่กว่าสนามฟุตบอลอีกนะครับผม สาม หลุมยุบที่กัวเตมาลานะครับผม ความกว้างประมาณ สิบแปด เมตรครับ ลึกประมาณ สามสิบ เมตร โอ้โห ลึกมากเลยครับ ครับ แผ่นดินถล่มคือการเคลื่อนที่ของมวลดินตามแรงโน้มถ่วงของโลก โดยส่วนใหญ่เหตุการณ์แผ่นดินถล่มในประเทศไทยมักมีน้ำเป็นส่วนเกี่ยวข้องด้วยเสมอ โดยเกิดจากน้ำหนักของดินที่อุ้มน้ำเอาไว้ นอกจากนั้นอาจเกิดจากสาเหตุอื่นๆ เช่น แรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหว หรือการกระทำแบบอื่นเป็นตัวกระตุ้น เป็นต้นนะครับ สาเหตุการเกิดดินถล่มนะครับ แบ่งเป็นสองสาเหตุใหญ่ๆ ได้แก่ หนึ่ง การกระทำของธรรมชาติ โดยเฉพาะแผ่นดินไหว รวมไปถึงปริมาณน้ำฝนอันเกิดจากฝนตกหนักจากพายุเป็นเวลานานนะครับ ฝนฟ้าคะนอง ภูเขาไฟปะทุ หิมะถล่ม เป็นต้นครับ สอง การกระทำของมนุษย์ ได้แก่ การเพาะปลูกบริเวณไหล่เขาและบนเขา การสร้างสิ่งปลูกสร้าง การตัดไม้เพื่อทำพื้นที่การเกษตรและอยู่อาศัย การทำเหมืองและการระเบิดภูเขานะครับ ผลกระทบจากดินถล่มนะครับ หนึ่ง บ้านเรือนพังทลายจากการทับถมของเศษดินหินทรายที่ไหลมากับน้ำ สอง พืชผลทางการเกษตรเนี่ยจะเสียหาย สาม ผู้คนและสัตว์เลี้ยงได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตเป็นจำนวนมากนะครับ สี่ เส้นทางคมนาคมต่างๆถูกทำลายเสียหายไป ห้า เส้นทางของเส้นทางเดินของน้ำถูกทับถมและเปลี่ยนไปครับ เหตุการณ์ที่สำคัญที่ผมยกมาสามตัวอย่างนั่นก็มี หนึ่ง ดินถล่มที่ฮิโรชิมาประเทศญี่ปุ่นนะครับ สอง ดินถล่มในบราซิล สาม ดินถล่มในโคลอมเบียนะครับผม หัวข้อที่สี่นะครับ ดินเหลว สาเหตุการเกิดดินเหลวเนี่ยก็คือการเกิดแผ่นดินไหวคือสาเหตุหลักของปรากฏการณ์แผ่นดินเหลว เพราะเมื่อไหร่ที่เกิดแรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหวจะทำให้น้ำในชั้นใต้ดินถูกดันขึ้นมาด้านบน ส่งผลให้พื้นดินอ่อนตัวและเคลื่อนที่ได้ อาจส่งผลร้ายแรงถึงขั้น พื้นดินทรุดตัวเป็นหลุม อาคารและบ้านเรือนจมอยู่ใต้ชั้นโคลนหนา เหมือนอย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดที่เมืองปาลูเกาะซู สุเวลาสีประเทศอินโดนีเซียนะครับผม ผลกระทบจากดินเหลวเนี่ย ก็คือสร้างความเสียหายต่ออาคารบ้านเรือนบ้านเรือนสิ่งปลูกสร้างต่างๆ ซึ่งจะส่งผลให้อาคารทรุดตัวอย่างรุนแรงนะครับ รวมถึงการแตกร้าวของฐานรากอีกด้วย เหตุการณ์ที่สำคัญที่ผมยกมานะครับ ก็คือ หนึ่ง ดินเหลวประเทศญี่ปุ่น สอง ดินเหลวที่ฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่นนะครับ สาม ดินเหลวในอินโดนีเซีย ซึ่งทั้งสามเหตุการณ์เนี่ยก็ได้เกิดความสูญเสีย เป็นจำนวนมากเลยนะครับผม ขอบคุณครับ